สองค่ะคุณเพียงหวันค่ะ ลุงมีดขอบคุณ เสียงชัดเจนครับแต่ว่าภาพเป็นกระเบื้อง อ๋อ เหรอ ทำไงดี เพราะว่าตรงตรงเข้าไปที่อื่นน่ะก็สัญญาณไม่ได้ เพียงฝันพยายามจะไลฟ์ตอน ตอนที่ เข้าป่าไปทำโป่งเทียม สัญญาณตัดหายไปเลยนะคะสัญญาณไม่มีเลย <laughs> ตรงนี้คิดว่าสัญญาณแจ๋วที่สุดแล้วนะ ยังไม่ได้เลยโอ้ยทำไงดีเนาะอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะได้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆงามๆเหล่านี้นะคะ เพียงฝันว่าเพียงฝันได้จุดที่ดีที่สุดแล้วนะ แต่ว่าสัญญาณก็ยังไม่ดี ทำยังไงดีเนี่ย ขอบคุณนะคะทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจค่ะ เพียงฝันต้องเดินหาสัญญาณใหม่ ตรงนี้สัญญาณไม่ได้ ต้องกลับไปที่เดิม ตรงนั้นน่าจะสัญญาณดี หรือว่าเป็นเพราะว่าฝนจะตกนะ โหล้างรองเท้าเลยเหรอ นี่ยอมเปียกเหมือนกันอดใจไม่ไหว น้ำเย็นสบายมากเลยอะ โทษนะคะ
ไปเลยบ่เล่นน้ำเขาบ่
มีเดสลงลุยแล้วนี่รองเท้าเปียกแล้วนี่ เจมส์ โอ้ <laughs> ทนความทนความเย็นของน้ำ สองหนุ่มนั่งชิวๆนะคะ ทักทาย เอฟ ซี หน่อย
มาเร็ว
เอฟ ซี บอกว่าสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี สัญญาณเน็ตขาดหายแต่เสียงชัดเจน มีเสื้อมาเปลี่ยนไหมล่ะ เราได้จุดชมวิว ลุงมิตรคะสัญญาณตรงนี้ดีไหม ลุงมิตรไปหรือยัง เอฟ ซี บอกว่าสัญญาณเหมือนกับกระเบื้องโมเสสเลย
โอ้ยเรื่องถือน้ำมากิน กาแฟแค่นั้นเลย ไอ้โทรศัพท์มีแอป วัดอุณหภูมิป่ะ
บอก
อ่าว่ามีให้จุ่มน้ำเบิ่ง
อ้ายบ่ได้หรอก
แล้วมันจะมียังของๆมัน
ใช่ หน้าจอโทรศัพท์ แทนไอ้
ปีนมัน
ฟิล์มเออ
พอรูดลง
เพราะว่าอันเอาอันนี้ไงเอาอันนี้งับเข้าไปมันจะพอง
เยี่ยม